สวัสดีครับผมเพชรนพพัฒน์มีประจำนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปร้องเพลง หรือคลิปเล่นดนตรีหรือเล่นแซกอะไรนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดว่าผมว่างนะครับ จริงๆไม่ว่างหรอกคือช่วงเนี้ย ผมเรียนแล้วก็ทำการบ้านนะครับ ก็อย่างที่ลงไปเพจเมื่อตอนนั้นนะครับ ก็ไม่นานมานี้นั่นแหละ ที่ผม powerlifting นะครับเป็นการยกเวทนะฮะก็ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายสักนิดนึงอะฮะ เพราะส่วนใหญ่ผมก็จะ ซ้อมดนตรีนะครับแต่ไม่ได้ซ้อมในห้องดนตรีก็จะซ้อมกับเพื่อนแบบกีต้าร์เบสอะไรแค่เนี้ยครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่า ใกล้วันตรุษจีนแล้ว ผมก็จะลงคลิปเกี่ยวกับการ cover เพลงตรุษจีน แต่อาจจะไม่ได้ลงวันตรุษจีนเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะลง ย้อนหลังไม่หนึ่งวันถึงสองวันประมาณนี้แหละครับ ที่โรงเรียนก็งานเยอะเหมือนกันครับ ไหนก็จะ ทำเพลง ร้องเพลงให้พี่ม หก ตอนจบนะฮะก็ผมก็เป็นมีหน้าที่แสดงโชว์หรืออะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ร้องเพลงให้พี่เขานะครับ ก็ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเพลงบ่อยๆ เหมือนตอน เดือนก่อนนู่นเลย เดือนมกราคมอะฮะ เพราะช่วงนั้นเรียนที่บ้าน แล้วก็มีเวลาทำคลิป ช่วงนี้ก็ เรียนนะครับ แล้วก็มีการบ้านด้วย โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรจริงๆ ผมว่างนะครับ แล้วก็มาประกาศเฉยๆว่า ผม ไม่ได้หายไปไหนนะครับ โอเคครับ ตรุษจีนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มั่งมีสีสุขนะครับ ส่วนคลิปเพลงจีนนะครับรอติดตามกันได้นะครับ ผมอาจจะลงวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นะครับ อาจจะลงย้อนหลัง ลิ้นพันนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนาน ก็อาจจะลงย้อนหลังนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Get it easy.